สถานการณ์ อุบัติการณ์ และผลกระทบการติดเชื้อดื้อยา สถานการณ์การดื้อยาปฏิชีวนะ Antimicrobial Resistance เป็นปัญหาในปัจจุบันที่ประเทศต่างๆ กำลังประสบ และมีแนวโน้มของการดื้อยาปฏิชีวนะที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นับเป็นวิกฤตทางสุขภาพระดับโลกที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชากร และส่งผลต่อระบบสุขภาพของประเทศมากขึ้น ทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อดื้อยาประมาณ เจ็ดแสน ถึงหลายล้านคนต่อปี หากสถานการณ์การติดเชื้อยังไม่ดีขึ้น จำนวนผู้ป่วยยังคงพุ่งสูงขึ้นในอัตราเช่นนี้ทุกปี คาดการณ์ว่าในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ จะมีผู้ป่วยเสียชีวิตจากเชื้อแบคทีเรียดื้อยา ปีละ สิบ ล้านคน ซึ่งสูงกว่าการตายจากโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน และโรคติดเชื้อหลายชนิด ประเทศในทวีปเอเชียมีคนเสียชีวิตจากการติดเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพมากที่สุด คือ สี่จุดเจ็ด ล้านคน คิดเป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจสูงถึงประมาณ สามจุดห้า พันล้านล้านบาท ในประเทศไทย ข้อมูลจากศูนย์เฝ้าระวังเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพแห่งชาติ พบผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพ ปีละกว่า หนึ่งแสน ราย ผู้ป่วยเสียชีวิตจากการติดเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ใช้เวลาในการรักษาในโรงพยาบาลนานมากขึ้น สามจุดสองสี่ ล้านวันต่อปี มูลค่ายาต้านจุลชีพที่ใช้รักษาเชื้อดื้อยา ประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หกพันแปดสิบสี่ ล้านบาท และส่งผลให้เกิดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจจากการเจ็บป่วยและการเสียชีวิต ปีละกว่า สี่หมื่น ล้านบาท แนวโน้มการดื้อยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภายในระยะเวลาไม่ถึง สิบ ปี อัตราการดื้อยาของเชื้อ อะซิเนโตแบคเตอร์ สปีชีส์ ต่ออิมิพีแนม เพิ่มขึ้น สอง เท่า จากร้อยละ สามสิบแปดจุดห้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดแปด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และแนวโน้มการดื้อยาของเชื้อซูโดโมแนส ออจิโนซา ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน รวมถึงเชื้อแบคทีเรียอื่นๆ ก็มีแนวโน้มที่จะดื้อยาเพิ่มมากขึ้น การติดเชื้อดื้อยาส่งผลกระทบรุนแรงต่อผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยต้องนอนรักษาในโรงพยาบาลนานขึ้น ทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลมากขึ้น และเป็นสาเหตุทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตสูงขึ้น